โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ เนื่องจาก Call of Duty Modern Warfare ไม่ใช่แล้ว Call of Duty Black Ops Cold War ได้เปิด beta ให้ทุกคนได้เข้าถึงและลองเล่นกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะระบบ gameplay แล้วก็โหมดต่างๆ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ในเรื่องของ loadout ถ้าใครเล่นภาค Call of Duty Modern Warfare มาจะเหมือนกันเด๊ะๆแล้วพวก Kill Streak ตรงนี้จะกลายเป็น Score Streak แทน ในภาค Modern Warfare คือเราฆ่าเรื่อยๆฆ่า 3 ตัว 4 ตัวเราจะสามารถใช้ skill ได้แต่อันนี้คือการสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแต้มได้จากการฆ่าแน่นอน แล้วก็การทำ object ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะได้แต้มมาเหมือนกัน ดังนั้นมันจะไม่เหมือนภาค Modern Warfare นะครับที่คนแม่งแคมป์ยิงฆ่าแล้วก็เอาแต้มมาใช้ skill แต่ภาคนี้คุณจำเป็นต้องเข้าไปยึด object หรืออะไรต่างๆ เพื่อเพิ่มแต้มในการใช้ skill ซึ่งมันจะไม่ reset เหมือนภาค Modern Warfare นะครับคือ Modern Warfare สมมติเราฆ่าไป 3 แล้วเราฆ่าอีก 1 เราจะใช้ skill ได้ แต่ถ้าเกิดเราตายมันก็จะ reset ใหม่หมดเราต้องสะสมการฆ่าใหม่ แต่ในภาคนี้ก็คือการสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับเราตายแต้มก็ยังเท่าเดิมพอเราสะสมแต้มครบเราก็จะสามารถใช้ skill ได้โอเปอเรเตอร์นะครับหรือพวก skin ตัวละครเนี่ยมันจะไม่มีแยกเป็นฝั่งๆเหมือนใน Call of Duty Modern Warfare และคุณสามารถใช้ได้ 1 ตัวเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนคุณก็จะเป็นตัวนั้น ระบบ loadout หรือพวกคลังอาวุธปรับแต่งปืนเนี่ยก็แทบจะยกขบวนมาจาก Call of Duty Modern Warfare เลยนะครับก็คือมีของแต่งให้เราได้ใช้ และของแต่งก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวลของเรา ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะมีข้อดีข้อเสียบ่งบอกอย่างชัดเจนนะก็อยู่ที่ตัวเราครับว่าเราจะแต่งปืนอย่างไรให้มันเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเราระเบิดก็จะแทบเหมือน Modern Warfare ทุกๆ อย่างครับ grenade ธรรมดาระเบิดไฟ flash stun grenade smoke ส่วน field upgrade เนี่ยในภาคที่แล้วมันจะเป็นพวกกล่องกระสุนใช่ไหมหรือวิ่งไร้เสียง แต่ภาคเนี้ยมันจะเป็นอุปกรณ์มากกว่า skill ครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีให้เลือกอยู่ 2 ชิ้น คือกับดักระเบิดอันที่ 1 กับอีกอันนึงเหมือนมันจะเป็นแท่นที่มันตรวจจับเสียงได้นะครับ ใครเข้ามาใกล้ในระยะรัศมีเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ใน minimap และผมก็เคยไปเจออีกอันนึงคือมันเป็นเหมือนวางระเบิดพิษรอบๆอ่ะใครที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะโดนสร้าง damage เรื่อยๆจนตายนะครับ perk ก็ใส่ได้ 3 อย่างเหมือนกับ Call of Duty Modern Warfare พูดง่ายๆก็คือระบบหลักๆของเกมเนี่ยแทบไม่ได้ต่างจาก Call of Duty Modern Warfare เลยครับ ก็จะมีเรื่องของการ play แล้วก็โหมดการเล่นนี่แหละที่มันมีสิ่งที่แตกต่างกัน ซึ่งไอการ play เนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดที่หลังนะ เดี๋ยวขอพูดเรื่องโหมดการเล่นก่อนละกัน โหมดการเล่นในภาคนี้เรียกได้ว่าขนมาจากภาคที่แล้วก็มีครบครับ Team Deathmatch Hardpoint Domination Kill Confirm ส่วน Control เนี่ยเหมือนจะเป็นโหมดใหม่นะเขาจะแบ่งเป็นรอบๆใครถึงแต้ม 4 ก่อนชนะ โดยรอบหนึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็ฝ่ายโจมตีนะฝ่ายโจมตีจะต้องไปยึดจุดให้ได้ ส่วนฝ่ายตั้งรับก็ต้องป้องกันไม่ให้ฝ่ายโจมตีมายึดจุดได้ ซึ่งเขาจะมี kill รวมอยู่นะครับ มี 30 kill รวมหรือ 30 ชีวิตแต่ละฝั่งเนี่ยทุกคนในทีมเลยตายรวมกันได้แค่ 30 ครั้ง ในระหว่าง 30 ตัวเนี่ยจะตายเท่าไหร่เกิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตายกันมากๆเนี่ยเหลือแค่ 2-3 ครั้งแล้ว มันก็จะไม่เกิดทีมคนอื่นจะไม่เกิดจะเหลือแค่ผู้รอดชีวิต 2 คนนะ พอจบรอบแล้วก็จะสลับฝั่งนะครับ ตาที่แล้วรอบแรกใครที่เป็นฝั่งโจมตีก็จะถูกเปลี่ยนเป็นฝั่งป้องกันไปเพื่อความแฟร์ส่วนโหมดใหม่ในภาคนี้ก็จะมี Dirty Bomb Combine Arm แล้วก็ VIP Escort ซึ่งไอ้โหมด Combine Arm เนี่ยผมจะข้ามไปเลยนะ เพราะมันเหมือน Ground War เด๊ะๆเราจะไปพูดถึงโหมดใหม่อย่าง Dirty Bomb กันเลยที่เขาเอามาเป็นโหมดชูโรงในภาคนี้สำหรับโหมด Dirty Bomb นะครับเราจะเล่นเป็นทีม 10 ทีม ทีมละ 3-4 คน โดยทุกทีมจะถูกโยนเข้ามาใน map แล้วก็จะมี object เป็นจุด A B C D ให้เราได้เข้าไป โดยในแต่ละจุดจะมีระเบิดชีวภาพอยู่ การที่ทีมเราจะชนะได้นั้นเราต้องรวบรวมแต้มให้มากที่สุดในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ การที่เราจะเพิ่มแต้มให้กับทีมเราได้นั้นคือการสังหารศัตรูแล้วหนึ่งและเมื่อเราสังหารศัตรูมันจะ drop ยูเรเนียมลงมานะครับ หรือยูเรเนียมนี้สามารถหาได้ตามกล่องที่อยู่ในฉาก เราต้องเก็บยูเรเนียมเข้าไปที่ bomb แต่ละจุดเอาไปใส่ให้ครบจำนวน และเมื่อเราใส่ครบจำนวนเราจะสามารถตั้งระเบิด ซึ่งมันจะให้แต้มกับทีมเราอย่างมหาศาลและทำให้บริเวณนั้นไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป และแน่นอนครับมันโชว์ให้ทุกคนรู้แน่ว่าคุณกำลังจะตั้งระเบิดในจุดจุดนี้ เพราะฉะนั้นทีมหลาย ๆ ทีมเลยจะลุมออกมาฆ่าคุณและแย่งการกดระเบิดครั้งนี้ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆ Plunder ใน Warzone นะครับใน Plunder เนี่ยเราจะสะสมเงินใช่ไหมแล้วก็ล่าค่าหัวเงินหาได้จากการฆ่าศัตรูแล้วก็จะ drop เงิน แต่โหมดนี้จะเปลี่ยนจากเงินเป็นยูเรเนียมแทนนะครับเราจะต้องเอายูเรเนียมไปใส่ใน bomb แล้วก็ตั้งระเบิด bomb ให้มันระเบิดให้ได้ โหมดนี้เมื่อเราตายเราจะเกิดใหม่นะครับก็จะโดดร่มลงมาใหม่ได้ คือลูกเล่นทุกอย่างเนี่ยมันเหมือน Warzone แล้วยิงตายเนี่ยคุณจะไม่ตายคุณจะแค่น็อกดาวน์และเพื่อนเราสามารถมาชุบได้ เราจะมีเกราะเหมือน Warzone สามารถเก็บเกราะในกล่องตามฉากเพื่อมาเพิ่มเราก็สูงสุด 3 ชิ้นเหมือนใน Warzone เป๊ะๆเลย หลักๆ เลยก็เหมือน Plunder ใน Warzone ที่ map เล็กลงบังคับให้คนบวกมากขึ้น แล้วก็เราสามารถเกิดในจุดที่เพื่อนอยู่ได้คล้ายๆกับ Ground War ก็ประมาณนี้สำหรับโหมด Dirty Bomb นะครับ อีกหนึ่งโหมดใหม่อย่าง VIP Escort ผมต้องบอกว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่ผมชอบมากครับ โดยไอ้โหมดนี้มันจะเล่นเป็นรอบๆนะแล้วก็แบ่งเป็น 2 ทีม คือทีมที่โจมตีและก็ทีมที่ป้องกัน และมันจะสลับไปเรื่อยๆ คือฝั่งหนึ่งเริ่มตาแรกโจมตี พอตาที่2ราวที่ 2 ก็จะไปเปลี่ยนเป็นป้องกัน ใครที่ชนะครบ 4 รอบก่อนก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไป โดยภารกิจหลักๆ คือพา VIP เข้าไปในจุดส่งตัวให้ได้ ซึ่งนี่คือหน้าที่ของฝ่ายโจมตีนะครับ คือต้องพา VIP เข้าไปส่งตัวให้ได้ ส่วนฝ่ายป้องกันคือป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายพา VIP มาส่งตัวจุด ABC จุดไหนสักจุดซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดไหน ไม่รู้ว่าเขาจะพามาจุดไหน หรือฆ่า VIP คนนั้นให้ได้ ฝ่ายป้องกันก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไป ซึ่ง VIP คืออะไร VIP คือคนในทีมเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันจะ random ไปให้คนในทีมแต่ละราวเนี่ย random ไปเรื่อยๆเลยว่าใครจะได้รับเป็น VIP หน้าที่ของทีมโจมตีก็คือป้องกันเพื่อนคนนั้นไปในจุดส่งตัวและพาเขาส่งตัวไปให้ได้ หรือไม่คุณก็ต้องฆ่าทุกคนในทีมอีกฝ่าย ก่อนที่อีกฝ่ายจะฆ่า VIP ของคุณ และด้วยที่ว่าการที่คุณสังหาร VIP ได้เนี่ยราวนั้นมันก็จะจบไปเลย เขาเลยใส่ระบบน็อกดาวน์มาให้นะครับ ถ้าเกิดคุณโดนยิงจนตายแล้วเนี่ยคุณจะแค่น็อกดาวน์และเพื่อนสามารถมาชุบคุณได้ หรือคุณยิงอีกฝ่ายตายเนี่ยอีกฝ่ายก็แค่น็อกดาวน์นะครับ คุณต้องซ้ำอีกฝ่าย เพื่อจะเช็คว่าอีกฝ่ายคนนั้นใช่ VIP ไหมโหมดนี้เลยมีความเป็น tactic ค่อนข้าง tactic เล็ก ๆ เลยก็ว่าได้นะ ส่วนเรื่องการ play การยิงปืนแรงถีบปืนหรืออะไรต่างๆ เนี่ย โอ้โห ต่างจาก Modern Warfare นะครับ ด้วยเสียงปืนหรืออะไรด้วยแหละ มันทำให้เราได้รับ feel แตกต่างจาก Modern Warfare
Threat down.
แล้วก็แรงถีบปืนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดีดน้อยกว่า Modern Warfare นะ แล้วเขาก็ตัดระบบไอ้ cover ด้วยครับที่ไปอยู่ในกำแพงแล้วก็ตั้ง sidearm ขึ้นมาเล็งบนกำแพงอะไรเงี้ยก็คือเขาตัดทิ้งไป นอกนั้นก็จะเหมือน Modern Warfare นะไอ้พวกแบบเล็งอยู่ก็สามารถ reload กระสุนได้อะไรอย่างเงี้ยและด้วยด่านหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมี camper นะ ไม่เท่า Modern Warfare อาจจะเพราะด้วย Object หรือพวก Kill Streak ที่มันต้องสะสมแต้มเนี่ยมันเลยบังคับให้คนต้องไปทำ Object หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เท่าที่ผมเล่นมานี่คือแบบโหแม่งวิ่งซัดกันนัววิ่งอย่างเดียวครับมีแต่พวกวิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงไม่มี camper เลยเท่าที่ผมเจอ gunplay ในเกมก็ดูจะรวดเร็วกว่า Modern Warfare ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการสไลด์หรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือการฆ่าศัตรูเนี่ยยิงกันตายเร็วมากๆครับผมรู้สึกว่ามันยิงตายง่ายกว่าใน Modern Warfare เยอะเลย อันนี้พูดถึงโหมดธรรมดาในพวก Team Deathmatch หรือ Domination ธรรมดานะไม่นับพวกโหมด Dirty Bomb ที่มันจะมีเกาะเหมือน Battle Royale มันก็จะตายยากขึ้นแต่โหมดธรรมดานี่คือแบบโอ้โหยิงตายกันง่ายมากอ่ะมันเลยทำให้ gameplay ดูเร็วขึ้นกว่า Modern Warfare ด้วยมั้งแต่เรื่อง camper นี่ต้องดูยาวๆครับไอช่วง Modern Warfare แรกๆ ช่วง beta แม่งก็ยิงกันยับยับครับวิ่งยิงกันยับยับไม่ค่อยมี camper หรอกเอาเป็นว่า gameplay ของสองภาคมันก็มีจุดเด่นแตกต่างกันครับอยู่ที่ความชอบส่วนตัวของคนและใครที่ชอบอะไรที่มันดูมีความซีเรียสดูมีความสมจริงมากกว่า Modern Warfare ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับส่วนภาคนี้ก็ gunplay เร็วกว่าตายง่ายกว่า และสุดท้ายข้อเสียที่ผมได้เจอในการเล่น beta ครั้งนี้นะครับ คือไม่รู้สิ ผมเล่นวันแรกผมก็เจอโปรเลยอะโปรระบาดแล้วตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เล่น โอเค ผมเข้าใจนะมันเป็นช่วง beta ช่วงปล่อยฟรีอะไอพวกโปรไอพวกสวะสังคมพวกนี้แม่งต้องมีมาแน่ๆ ว่าจะพูดคำหยาบหรือพูดแรงไปหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ผมคิดว่าคำว่าสวะสังคมเนี่ยแม่งเบาไปด้วยซ้ำกับคนประเภทนี้ ก็หวังว่าพวกที่เคยใช้โปรหรือกำลังใช้โปรอยู่ขณะนี้นะครับจะเลิกใช้แล้วก็ทำให้วงการเกมนี้มันดีขึ้นสังคมเกมมันดีขึ้น ผมว่าคุณน่าจะภูมิใจมากกว่าในการเก่งขึ้นด้วยตัวเอง ดีกว่าเก่งขึ้นจากการใช้โปรแกรมนะ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตว่าเขาจะจัดการเรื่องโปรกันอย่างไร ผู้เล่น beta ในช่วงนี้เหมือนผมก็น่าจะ ต้องทนอารมณ์เสียเมื่อเจอโปรบ้างนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้สำหรับโหมดการเล่นใหม่ โหมดที่เหลืออื่นๆ ก็จะเหมือนกับ Modern Warfare นะไอ้พวก Domination Team Deathmatch Hard Point ก็อยู่ที่ว่าเกมภาคนี้map มันจะทำออกมาได้สนุกมากกว่า Modern Warfare ไหม ซึ่งผมชอบนะ Domination ในภาคนี้เนี่ย มันจะมี Half Time นะ เมื่อแต้มถึง Half Time แล้วมันจะสลับจุดเกิดกันเพื่อการไม่balance ระหว่างจุดเกิด 2 ฝ่ายอะ่ะ เพราะใน Modern Warfare เราจะเห็นบ่อยๆว่าด่านนี้จุดเกิดฝั่งนู้นแม่งได้เปรียบกว่าจุด A ได้เปรียบกว่าจุดเกิดจุด C อะไรประมาณนี้แต่ภาคนี้มันจะมี half time นะครับ เมื่อแต้มถึงระดับหนึ่งมันจะสลับจุดเกิดว่าเป็นเรื่องที่แฟร์กับผู้เล่นพอสมควรเลย เอาเป็นว่าไปลองเล่นกันเองแล้วกันในเกม Call of Duty Black Ops Cold War ที่ตอนนี้เปิด beta ให้เราได้เล่นกันฟรีๆบนทุกแพลตฟอร์มนะครับ ใครที่อยากจะลองทดสอบเล่นเนี่ยก็สามารถไปโหลดได้เลยฟรีๆใน battle.net ตัวเกมเนี่ยประมาณ 40 จิกนะครับ แต่มันคือโหมดเดียวโหมด multiplayer ใครที่สามารถเล่น Warzone ได้คอมสามารถเล่น Warzone ได้ก็น่าจะเล่นเกมนี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ช่องทางด้านล่าง หรือกดสมัครเป็นสมาชิกช่องผมเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายได้ และใครที่สมัครเป็นระดับแพลทินัมขึ้นไปก็จะได้รับเกมฟรีด้วยนะครับ1เกม เฉพาะการสมัครครั้งแรกเท่านั้นก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม
We lost the hardpoint. Multiple hostile spy planes detected.
Spy plane available for tasking.
Hardpoint locked down. Hardpoint lost.